บางคนชอบพม่าง่อน บางคนก็ผสมก๋อยพม่า เชิงก๋อย หลายคนที่ผ่าออกมาแล้วได้ดี เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันครับ สวัสดีครับพี่น้องและ FC ที่เคารพรักทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้ก็เอาสาระน่ารู้เล็กๆน้อยๆนะครับ มาบอกเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับนะ ก็มีเพื่อนๆสอบถามกันเข้ามานะครับ คนเขาชอบพม่าง่อน เป็นเพราะอะไรนะครับ คือพม่านะครับ พม่ารูปร่างรูปทรงนะ ดี กับไม่ดี นะฮะ คือดีคือปราดเปรียว นะ และ ว่องไว นะครับ ไม่ดีคือโครงสร้างนะ แต่ก็ไม่ทุกตัวไป นะครับนะ ก็เลยเอามา ใส่ กับ ง่อน นะครับ พม่าเอามาใส่กับง่อน ก็จะได้โครงสร้างที่ใหญ่ นะครับ โครงสร้างที่ใหญ่ และ ก็ทำให้ กระดูกใหญ่ รูปร่างลักษณะดี นะครับ มันก็ออกผลงานมาที่ เป็นที่น่าพอใจนะกับหลายๆคนที่ ชอบ นะพม่าง่อน นะครับ แล้วก๋อยเชิง นะครับ ก็เอามาผสมกัน นะครับ ก็จะได้ง่อน เข้ามาเอี่ยวด้วย นะครับ ก็จะเป็นสามเอี่ยว ก๋อยเชิงง่อน นะครับนะ แต่จริงๆแล้วนะครับ นะ สามสาย นะครับ ก็จะเป็นสมบูรณ์แบบ นะได้โครงสร้าง นะ ได้เชิง ได้ความไว นะ สามสายที่เอามา เข้ากันนะครับ ก็ได้โครงสร้างที่ ดีใหญ่ นะครับ กระดูกหนา นะครับนะ แล้วก็ มามีเชิงมี เหลี่ยม นะครับ แล้วก็เอาความไวเข้ามาอีก นะครับ เข้ามาก็จะเป็นสามสาย นะครับ ก็จะเป็นง่อน นะครับง่อน เชิงก๋อย นะครับ ก็จะเป็นสามสายนะที่คนหลายคนนะครับชอบ นะสามเอี่ยว นะครับนะกระดูกโครงสร้างนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย นะครับ เราเอามา เข้าผสมแล้วอ่ะ มันก็จะได้นะครับผสมกับเชิงก็ได้ผสมกับง่อนก็ได้ผสมกับก๋อยก็ได้ นะครับสามตัวนี้นะ อย่างพม่านะครับ พม่าก็เอาไปผสมกับก๋อย นะ ผสมกับก๋อยผสมกับ ง่อน นะครับ ผสมกับเชิง นะ มันก็เข้ากันได้ นะครับเข้ากันได้ แล้วแต่ว่าจะชิดหรือสนิทไหม เท่านั้นเอง นะครับพม่านะ พม่าเนี่ย มันเป็น ดั้งเดิมมันเป็นไก่ป่านะครับที่เขาเอามาผสม นะครับ ก็ มันก็ได้ดีกับ ไม่ดี นะได้ดีกับไม่ดี นะบางคนก็เอาเข้ากัน บางเหล่านะครับบางเหล่าเอามาเข้ากันได้ดี นะ แล้ว พม่าง่อน นะครับ เขาก็จะได้โครงสร้าง นะครับได้โครงสร้าง นะพม่าง่อน หลายๆคนก็ชอบนะครับ พม่าง่อน ได้โครงสร้างว่องไว ของพม่า นะครับ ก็เลย เข้าผสมกันจะออกมาได้ดีนะครับ ก็ หลายคนนะครับ ที่อยากได้ สามเอี่ยวนะครับสามเอี่ยวเราเอาไปเข้ากับก๋อยก็ได้เอาไปเข้ากับ ง่อนก็ได้ เราเอามาผสมแบ่งแยกกันได้ นะครับนะ ก็จะออกมาดีมากๆเลย นะฮะการพัฒนานะครับมันไม่มีที่สิ้นสุด นะเราทำได้เราก็ทำ นะฮะเราทำได้เราก็ทำอันไหนที่ว่าทำแล้วไม่ดีเราก็ไม่ต้องไปทำ นะครับ ทดลองได้ นะทดลองได้ ชุดหรือ2ชุด3ชุด3ชุดนี่ที่เราเอาเข้าผสมนะครับ3ชุดเราก็รู้แล้วว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดี นะครับนะ มันจะชิดมันจะสนิทไหม นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ก๋อย นะพม่า ง่อน เชิง นะครับ เราเอาเข้ามาเนี่ย ผสมเนี่ยได้มาสัก2คอก3คอกนะครับ เราก็รู้แล้วว่ามันดีไหม ชุดผสม นะครับชุดนี้มันดีไหม นะ ถ้ามันไม่ดีเราก็ทิ้งเท่านั้นนะครับแล้วเราก็เอาไปเข้ากับชุดใหม่ นะครับเอาไปเข้ากับชุดใหม่ การพัฒนานะครับมันไปเรื่อยๆนะครับ มันไปเรื่อยๆแต่เนี่ยมันผ่ากันมาก็เยอะเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น3สาย4สาย นะครับเข้ามาผ่ากัน ทุกเหล่า นะครับ อย่าง ก๋อยร้อยนะครับ แล้วก็ ง่อนร้อย นะเชิงร้อย ม่าร้อย อย่างเงี้ย นะครับ ก็จะเป็นบางซุ้มบางฟาร์มนะครับที่เขา ไม่ทิ้งเรา นะครับ เป็นลูกร้อย นะฮะ การพัฒนานะครับนะ ถ้าเราไม่รู้เราก็พัฒนาไปเรื่อยๆ นะ พัฒนาไปเรื่อยๆอันไหนที่ว่า มันดีเราก็เก็บไว้ นะ อันไหนที่เรารู้ ที่มีประสบการณ์ นะครับเราก็เอามาบอกเพื่อนๆ เอามาบอกพี่ๆน้องๆนะครับ เพื่อจะเป็นแนวทางให้กับ รุ่น ใหม่ๆนะครับที่เข้ามา ในวงการนี้ นะครับ การพัฒนานะฮะ ผมคิดว่าหลายๆคน นะ ค้นคว้านะ การผสมที่ว่าจะออกลูกมานะ ให้มันดีนะครับนะ แต่เนี้ยนะครับที่เอามา ผสมกันนะฮะ พม่านะพม่ากินเชิง นะครับ นะที่เล่นๆแล้วก็เอามา ทำมาผ่ากัน นะ มีดี <coughs> ทุกเหล่า นะ แต่ละเหล่าอ่ะ มันก็ไม่เหมือนกันนะครับ มันมีดีทุกเหล่า ไม่ว่าจะเป็นก๋อยเป็นเชิงเป็นพม่าเป็นง่อน นะครับเราเอามา ผสมกันเนี่ย นะกว่ามันจะสนิทกว่ามันจะชิดกันเนี่ย นะ กว่ามันจะได้ลูกที่มันดี นะ ก็ ประสบความสำเร็จมันก็เยอะ นะ ไม่ประสบความสำเร็จมันก็มี นะครับ ก็เอามาบอกเพื่อนๆกัน นะครับนะการผสมการ พัฒนานะไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนกัน นะครับนะ ก็มีประมาณนี้ก่อนครับนะก็เอามาบอกเพื่อนๆกันสาระน่ารู้เล็กๆน้อยๆ นะ ถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปดีๆ เอา สาระน่ารู้มาบอกเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับนะคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ